นายอำเภอสูงเนิน นายเดชฤทธิ์ ถิตฉาย ประธานในพิชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าทั้งหมดตรง ถวายความเคารพ พระลูกสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตตมางกูรสิริวิบูลราชกุมารตรงหน้าทั้งหมดตรง
โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samā
นายเดชฤทธิ์ ถิตย์ฉาย นายอำเภอสูงเนิน ในนามของพสกนิกรทุกหมู่เหล่าที่มาประชุมกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ขอประกาศพระราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลยราชกุมาร ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนมีจิตโสมนัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ฝ่าพระบาททรงมีพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ล้วนเป็นที่ประจักษ์อยู่ในดวงใจของพสกนิกรชาวไทย เนื่องในวาระอันเป็นสุภมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระกุศลและเฉลิมพระเกียรติ และขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ และอำนาจผลบุญแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้กระทำไว้ ขอจงโปรดอภิบาลฝ่าพระบาท ขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวง ทรงพระเจริญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญเป็นนิจ ขอทุกสิ่งจงสำเร็จดังพระราชหฤทัยปรารถนา ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตราบจิรันกาลเทอญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้า
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ Paccaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
Sarañjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ paritānubhāvo rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena. Yathāyaṃ padīpo idampi saṅghe ratanaṃ appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato. Avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthī bhaventu te. Natthi me saraṇaṃ sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbadā. Bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ itipi so vido anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิ
มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร ขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ลำดับต่อไปเพื่อ เป็นสิริเป็นมงคล ถวายแก่ พระเจ้าลูกยาเธอ ในโอกาสคล้ายวันประสูติ ในวันนี้ ก็ขอ นิมนต์ขอเจริญพร คณะ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ข้าราชการซึ่งมีท่านนายอำเภอสูงเนินเป็นต้นเป็นประธาน ได้ บำเพ็ญจิตภาวนา เพื่อทำจิตใจของเรา ให้สงบ ใจสงบ จะได้ คลายความเร่าร้อน จากอากาศภายนอก พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า นัตถิสันติ ปรมังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ฉะนั้นในท่ามกลางแห่งความเร่าร้อนดังนี้ เราก็ใช้ธรรมะ เข้ามาระงับดับร้อน ด้วยการเจริญจิตภาวนา ทำสติทำสมาธิให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นที่ตั้งของปัญญาสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลาขอ เชิญชวนทุกท่านได้ เจริญภาวนาสืบต่อไป
สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจ Saccena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu tā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghā Vārivahā pūrā paripūrenti pati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu.
ครับ ทุกท่านลุกขึ้นยืนครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าทั้งหมดตรง ถวายความเคารพ พระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลยราชกุมาร ตรงหน้าทั้งหมดตรง
เทพองค์หนึ่ง จุติมา ด้วยทรงมีพระบุญญาพระบารมี ประสูติใน บรมราชวงศ์จักรี